ในโลกที่มีแต่ความผิดปกติเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็น ตัดต้นไม้ ปวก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  <gasps> ต้นไม้ลอยได้ ไม่หล่นด้วย โอ้ ฟิสิกส์ การคุณโดดจากที่สูง แล้วคุณดันตกไปในน้ำในเกมนี้ คุณจะไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก โอ้ my god ในตอนคืนจะมีมอนสเตอร์ปีศาจมากมาย ดูนั่นสิครับ นั่นคือซอมบี้ นั่นคือกระดูก กระดูกใส่เสื้อ โอ้ พวกนี้อันตรายมาก แมงมุมตัวโคตรใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย ใช่ มันตัวใหญ่มาก มันกินอะไรเข้าไปวะ มีสถานที่แปลกประหลาดที่คุณยังไม่เคยค้นพบ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้าง แต่ผมจะต้องไปหา ผมจะต้องไปสำรวจมันให้ได้ บอสสุดน่ากลัว นี่มันตัวอะไรนี่ โอ้ น่าเกรงขามมากเลย ดูท่าน่าจะอันตราย โอ้ อันตรายแน่นอน หรือจะเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ ตัวโคตรใหญ่ นี่มันปลาปลากระเป้า
เอ้ย
โอ้ ปลาปลากระเป้ามีหางนะ
ยังไงเนี่ย
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
แล้ว
โอ้ ดูสิครับ นี่คือปลาปลากระเป้า เอา เขาหดหนามแล้ว โอ้โห โอ้โห
ห้องน้ำป้องกันตัว
เอา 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 ไปไหนแล้ว เอา เอา
มองฉันทำไมเนี่ย
โอ้ มองกล้องครับ มองกล้อง หรือจะเป็นบอสแห่งความตาย นี่ครับ วิธีเรียกมันนะครับ นี่ นี่ เอาวางผิด โอ้ ทุบแล้ว นี่ครับ วางหัวฟักทอง โอ้ เรียบร้อย มันเกิดมาแล้ว โอ้ มันเกิดมาแล้ว โอ้ มันมีชื่อว่าวิเทอร์ แล้วมัน โอ้ มันกำลังตีหมี มันกำลังโจมตีหมี ไม่นะ สัตว์อนุรักษ์ หมีขั้วโลกกำลังโดนวิเทอร์รุมสกรัม นี่มันสัตว์อนุรักษ์นะ ระวังติดคุกนะ
สัตว์อนุรักษ์
ไอ้วิเทอร์
ตายซะ
อยู่ใกล้มาแล้วรู้สึกป่วยว่ะ มิติพิศวง
เฮ้ย
ที่ เดี๋ยวมึงอยากไปด้วยเหรอ เออ แล้วแต่
ไปด้วยได้ไหม
ในมิตินี้จะมีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง
โอเค ไม่ได้
มันมีชื่อว่า เอ๊ะ นี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้ โอ้ นั่นนะครับ สิ่งมีชีวิต มันแปลว่ามันคือมังกร โอ้ ดูมังกรนั่นสิ มันกำลัง มันทำอะไร เอา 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 หาย เอา เอา โอ้ โอ้ จับภาพ จับภาพไม่ได้ โอ้ บินเร็วมาก นี่ครับ นี่คือมังกรตัวเป็นๆ อยู่ในมิติอะไรก็ไม่รู้ น่าจะอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และในคลิปนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด เป้าหมายของผมคือการกำจัดมังกร และกลายเป็นราชันในโลกแห่งนี้ และมันจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอันไหนเทียบได้อีกอะ เริ่มมาวันที่0ผมเกิดในน้ำ water โอ้มีเต่าด้วยโอ้เต่า โอ้ยตรงนั้นมีหมู่บ้านโอ้เห็นไหมหมู่บ้านโอ้ my god โอ้แล้วผมก็เจอซอมบี้ทะเลด้วย
สวัสดีนุช
มองทางเลือกเลยสัตว์
อ้าวตีทำไมเนี่ย
ว่าดิ
สวนนะอย่างนี้สวนนะ
ต่อยกับซอมบี้ในน้ำโอ้โห
อย่างนี้สวนนะ
ซิกแซกเหรอซิกแซกเหรอนี่ต่อยโอ้ยมันตีผมโอ้โห
ตีนะโอ้โอ้ยตีเลยนี่แน่ เจไม่เจไม่เอ้าอ้า
ศึกนี้จะต้อง มองมันมากต่อย ต่อยเจอกู โอ้ มันกลายเป็นเนื้อแล้ว yes ยำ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  delicious อุ้ยแกะ
แว่แว่แว่ว้า
ยา yes เนื้อฟรี ไปหาหมู่บ้านดีกว่า ไหนดูซิบ้านแรกที่สำรวจจะมีอะ ไม่มีอะไรโอเคไปดีกว่าไปบ้านอื่น โอเคดูบ้านนี้โอ้โหโอ้แรกมากโอ้งั้นก็ขอขโมยเตียงแล้วกันนะเตียงขอเตียงฟรี จะได้ไม่ต้องครับเอง โอ้แล้วก็ผมลืมเปิดวันว่าเปิดวันน่ะสามารถดูได้ตรงใต้บนนะ เห็นมันไหมวัน yes วัน เบสิกของแม่ครับตัดไม้ตัดไม้ เออตัดหมด โอเคจากนั้นก็ครับโต๊ะครับ จากนั้นก็ครับโต๊ะครับมือครับดีวะ ครับเลยครับแล้วก็คว้าขวาน ขุดโต๊ะครับทิ้ง แล้วก็เริ่มตัดไม้ บล็อกบล็อกบล็อก อุ้ยตัดต้นไม้อีกตัดอีกโอเคโอ้ยผมเหมือนเห็นถ่านตรงนั้น เราจะไปขุดถ่าน โอเคเราจะวาง โต๊ะครับจะครับที่ขุด หิน สักนิดหน่อย แล้วเราขุดหินได้แล้วเราก็ครับ pickaxe หินกับขวานหินแล้วก็อุปกรณ์หิน แล้วตอนนี้แกหมดประโยชน์แล้วไอ pickaxe หน้าโง่แกด้วยอีกตัว แล้วก็ผมก็ขุดถ่านต่อ ขุดถ่านเอาไปวัน yes ถ่าน แล้วระหว่างที่ผมกำลังเดินกลับหมู่บ้านนั้นผมก็ไปเจอกับภูเขาที่มีถ่าน ขุดมันสิครับนั่นคือถ่านผมต้องไปขุดมันให้ได้ ใช้ skill parkour โอเคเราจะขุดถ่าน ขุดถ่าน yes เป็นวัยรุ่นขุดถ่าน ขุดขุดขุดอีกขุดอีกขุดละ นั่นเราจะไปเอาถ่านก้อนตรงนั้นต่อ เราจะต่อบล็อกไว้ yes โอ้ ต่อบล็อกชิวๆเดี๋ยวจะขุดถ่านเนี่ยโอเคหลังจากที่ผมขุดเสร็จแล้ว หลังจากที่ขุดเสร็จแล้วเอาชิดโอ้มันจะมืดแล้วนอนดีกว่า โอเควันต่อมาผมรีบโอ้ผมเจอ Ghost Rider แล้วผมเดินทางอยู่ผมเจอ Ghost Rider โอ้ตบ Ghost Rider ฟันฮิต โอ้ได้เนื้อเน่า เดินกลับหมู่บ้าน เอาล่ะมาถึงหมู่บ้านที่สดใส โอ้เจอเหล็กฟรีด้วย พอดี
เออมีอะไรด้วย
มองหน้าหาเรื่องนี่
เอาตีทำไมเนี่ยเอ้ย ตีแกฉันทำไมเนี่ยแกตีฉันทำไมเนี่ย
จากนั้นก็ step เดิมมาครับ
ฉันจะฆ่าแก
ต่อบล็อก แต่ผมตอนนั้นจะ
บังอาจมาตีฉัน
มือไวมาหน่อยต่อทำหายสองบล็อกก็น่ะ
ลงมาเดี๋ยวนี้นะไอ้ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาดลงมาเดี๋ยวนี้เลยเออเดี๋ยว
แล้วจากนั้นแล้วก็เอาเหล็กฟรี yes เดี๋ยวดูซิได้กี่ก้อน3ไม่เร็ว โอเคผมคิดว่าบ้านนี้นี่น่าจะเป็นบ้านที่อยู่ของผมได้โอเคได้เวลา remove ก่อสร้าง ขึ้นมาชั้น2แล้วผมก็ขุดกำแพงออก แล้วก็วางบล็อก ให้มันเป็นห้อง นี่ดูดีสิ มันช่างงดงามเหลือเกินโอ้เอาบล็อกขาด วางโต๊ะครับ วางแคมป์ไฟ yes ปิ้งเนื้อด้วย yes tomahawk กิน tomahawk กดเห็นค่าเวลาระหว่างรอเนื้อสุก โอเคเนื้อสุกโอ้โหขึ้นบันไดมันก็เจอเนื้องอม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 สร้างบ้านต่อ ไอ้สร้างบ้านสร้างบ้านใกล้จะเสร็จแล้วแต่มันก็ยังไม่เสร็จหรอก แล้วจากนั้นผมก็ใช้เวลาสร้างบ้าน แล้วก็สร้างบ้าน แบบว่านี่บอกเลยว่า skill การสร้างเลโก้จากตอนสมัยอนุบาลต้องได้ใช้แน่นอนนี่ บอกอะไรหยิบได้นี่บ้านผมโอ้ สวยงามเหลือเกิน yes yes นี่ครับ แล้วผมก็ทำการหา gravel หากรวดโอ้โหได้ครั้งแรกเลยดีมาก ผมจะเอามาทำอะไรผมจะเอามาทำไฟแช็กส่วนอีก2ก็ผมก็จะทำดาบ yes เอาติดไฟโอ้จุดเผาด้วยช่วยด้วย โอเคผมจะทำท็อตทำคบเพลิงไว้เพราะว่า
สวัสดีฉันมีหนังสือมาขายนะ
วันต่อไปผมจะต้อง
สนใจไหม
ออกโอเคเดี๋ยวดูซิมีอะไร
นี่หนังสือน่าสนใจไหม
แหมขยะ
สนใจซื้อไหม เอา
ก็ยอว่ะ
เอาดากวิ่ง
ไม่เทด้วยละ
อีโมโมโม
หาเนื้อสุกแบบไม่ต้องเผา yes เนื้อสุก โอเคมันเริ่มจะเย็นแล้วนอนดีกว่า วันต่อมาโอเคถึงเวลาหาถ้ำ วันนี้จะหาถ้ำกัน เอยโย นู่นซากประตู portal ประตูมิตินี่หว่าโอ้ดูนี่สิ เป็นซากประตูมิติอันใหญ่เลย เดี๋ยวดูสิกล่องข้างในมีอะไร เดี๋ยวบอกดิโอ ก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้แหละ ใช้ได้ ก็กล่องไว้ด้วย คุ้มค่า yes โอ้ยผมเจอฟักทอง ฟักทองอันหนึ่ง เก็บไปสิ จะรออะไร เก็บเลย แวะขุดถ่าน ถ่านนี่ดีจริง โอ้ ผมเจอถ้ำ โอ้ นี่จะเป็นถ้ำใหญ่ สิ เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ เดี๋ยวมันถ้ำน้ำนี่ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ หาถ้ำอื่น โอ้ย ผมเจอรูถ้ำ โอ้ มันเล็กจังวะ แต่พอผมเข้าไปนั้น เหมือนว่ามันเริ่มแคบ นี่มัน 13 หมูป่า จากนั้นผมก็เจอ โอ้ เหล็ก
เออ
เจอเหล็ก yes เจอเหล็กขุด
ว้า
ขุดเลย ขุดเลย เดินทางแล้วผมก็เจอเหล็กอีก โอ้ เจอเหล็ก craft pickaxe แป๊บ โอเค craft pickaxe เสร็จละ craft pickaxe ก็ขุดเหล็กต่อเลย ขุดเหล็กเลย ลงไปอีก โอ้โห ห้องใหญ่ เจอห้องโถงใหญ่
เออ
โอ้ แวะ craft โล่แบบ
เออ
โอเค ผม craft โล่ เพราะว่าผมเจอเศษ เหล็กในประตูพอแล้ว โอ้ เจอ creeper เข้าไปสู้มัน
กูจะระเบิดตูดมึงอ่ะ
ตายซะ โอ้ เกือบแล้ว ปักท็อต โอ้ เจอ skeleton โอ้แมงมุมโอ้ creeper สามตัวเลย
หากูจะลากของคมๆมึงให้ดู
โอ้ย ตีทำไมโอ้ย
ไอ้ creeper จัดการมาเลย
โอ้ย ระเบิด
เอา creeper กูตายแล้วไร้สาระว่ะเดี๋ยวกูจัดการมึงเอง
แก skeleton แกตาย
อ่ะ
yes ได้กระดูกเผื่อไว้เลี้ยงหมา ปักท็อตให้ทั่วๆ จะได้ไม่โดนมอนกัด โอเค คงไม่มี monster แล้วใช่ไหม
โทษทีว่ะมันยังมีกูอยู่กูจะฆ่ามึงระเบิดปรมาณูชีพ
น่าจะไม่มีโอ้มีแล้วโอ้ creeper ตี โอ้ตีพลาดโอ้ระเบิดละ เจ็บอยู่ แต่ไม่เจ็บมาก ขุดเหล็ก ขุดเหล็ก โอ้ แรงแรงมาก โอเค จากนั้นก็ต้องเดินทางขึ้นกลับบ้าน แต่โอ้ มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ ปักท็อตเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้มันถ้ำใหญ่ เดินหนี โอ้โห ฝูงมันอยู่ด้วย โอ้ creeper อย่ามายุ่งตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้
กูจะระเบิดมึงรอกูแน
หนีไป
่
เข้าบ้านมา นี่ปิดประตูนอนดีกว่า ตื่นเช้ามาผมเจอแม่มดอยู่หน้าบ้านผมจึงจะกำจัดมัน
การมุ่งยากฉันกำลังจะสำเร็จเอ้ยแกเป็นใครฉันฆ่าแก
มันมี creeper ตรงนั้นแหละจำกัด เอาตาแล้ว จากนั้นผมก็ทำการฆ่า creeper ยังไม่ปรานี yes วางเตาเผา เผาเหล็กได้ 20 ก้อนเลย โอ้ ได้เยอะมาก เผาให้หมด yes yes
อ่า
ฆ่าเนื้อ yes เนื้อ เหล็กน่าจะเผาเสร็จแล้วแหละ เหล็กเผาเสร็จแล้วเก็บ จากนั้นผมก็เอามาทำชุดเกราะ โอเคครับ เสื้อกางเกง เอาเด็ก เอ้า ลิงงด ค้ารองเท้าไม่ได้ ดีจริงๆ ดีจริงๆ
เฮ้ยทำอะไรเหรอฉันดูด้วยยืมด้วย
โอเคครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า
โอ้กินอะไรกินน่ากินอย่างเขากินได้ไหม
ผมเหนื่อยมากเลยกับการอัดคลิปนี้ แล้วผมใช้เวลาอัดคลิปนี้มานานมาก
น่าสนใจดีดีจังเลยที่ฉันได้ออกกล่อง
ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ
yes ฉันจะออกกล่องฉันจะจ้องนาย
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
และจ้องนาย
ขอให้คุณโชคดีมีชัยในวันนี้ และขอให้เป็นอย่างนั้นต่อไป
ไอ้นี่มึงมาขี่กูทำไมดิเอาโอเคไอ้ขี่ก็ได้
ให้ลงจากหลังม้ากูเดี๋ยวนี้นะไอ้เหี้ยนี่
เอ้ย ขี่ได้ด้วยวะ
นี่มันม้ากู
เป็นญาติเป็นญาติ
โอเคทีจะลงจากหลังกูได้แล้วโอเค
เจ้าของมองอย่างนี้มึงยังไม่สลดอีก
เฮ้ยมองทำไมวะ